คนนี้กัดหลอดแล้วก็เอากระดาษสักอย่างมาถูๆแล้วก็ยิ้มยิ้มทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นทุกคน ทุกคนมันยืดเหมือนกับชีสเลยทุกคนเฮ้ย ได้มีคลิปใหม่ เขาบอกว่าถ้าเราแกะหลอดอย่างนี้ออกมานะทุกคนแล้วก็เอาทิชชู่ถูทุกคน พอถูเสร็จแล้วเราดึงทุกคนมันจะยืดเหมือนชีสเลยทุกคนเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหม
เอานะ โอเคโอเค นะฮะ
ไหนอ่ะเร็ว โอ้
เฮ้ย
ย
เขาถึงให้ผมเป็นอาจารย์ใน TikTok ทุกคน
สวัสดีค่ะอาจารย์
เมื่อคืนผมนอนแล้วก็คิดคิดว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกคนทำไมมันถึงไม่ยืดเหมือนชีสแต่ว่ามันขาดทุกคนผมจะมาลองอีกแท่งหนึ่งทุกคนเดี๋ยวคนหาว่าผมไม่พยายามทุกคนมาเดี๋ยวเราจะลองแล้วทุกคนจะยืดยืดชีสหรือเปล่าทุกคนมาสามสองหนึ่งมา สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ผมทำได้ทุกคน คลิปนี้ยังไงฮะทุกคนเอากระป๋องน้ำอัดลมสไปซ์โค้กแล้วไงทุกคนเอาไม้มาวางแล้วก็เอาแม่เหล็กมาตั้งเอาเหรียญมาต่อต่อกันอย่าบอก โอ้ทุกคนเหรียญหมุนอย่างกับเวทมนต์ทุกคน เป็นไปได้จริงเปล่าวะเดี๋ยวไปแอบก่อนนะ
ไม่ต้องแอบแล้วมานี่มาด้าวันนี้ดีมีคลิปใหม่
ได้ เขาบอกว่าเราสามารถทำให้เหรียญมันหมุนหมุนหมุนแล้วก็มันตั้ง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 แล้วก็มันหมุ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 นได้ทุกคน
ทำทำไม
ไม่มันเท่ดีมันเป็นทฤษฎีกฎแรงโน้มถ่วงทุกคนแม่เหล็กกับพ่อเหล็กนี่ผมมีผู้ช่วยอีกแล้วทุกคนเราตั้งกระป๋องอย่างนี้นะฮะทุกคนพอตั้งกระป๋องอย่างนี้เสร็จแล้วเราเอาแม่เหล็กตั้งนี้
โอ้โห
แล้วผมจะตั้งเหรียญนะได้แค่ว่าเป็นไปได้ไหมื
อ มแน่นอน
เราต่ออย่างนี้ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมแล้วลืมแล้วพี่มินพร้อมปล่อยเปล่า
เพื่อนก็มาดู
ปล่อยล่วงนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีแม่เหล็กอยู่มิน
เออโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเค
สามสองหนึ่งมา
สองหนึ่งหนึ่งอ่ะ กูว่าแล้วไม่ได้
ไม่ได้
กลับบ้านเถอะไปทั้งสองคนนั่นแหละ
เอาถุงใสๆแล้วก็เอาดินสอสีมาทิ่มทุกคนโอ้ทุกคนเอาสีมาขนาดนี้แล้วก็น้ำไม่ไหลเลยเอามีน้ำออกทุกมีน้ำออกมีมันแปลกมากทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงทุกคนเอ้ยทุกคนได้วันนี้ดินมีคลิปใหม่
อีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเราใส่น้ำในถุงแล้วก็เรามัดใช่ไหมถ้าเราเอาดินสอแล้วก็มาทิ่มทิ่มไปใช่ไหมมันจะทะลุแล้วก็มันจะไม่รั่วทุกคน
จริงเหรอ
เออมาทุกคนมินมึงช่วยกูหน่อยมิน
โอเคปะ
ตื่นมาเราดินสอตอนเช้า
ผมผมผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
ทุกคน ทำไมครับ
เพราะว่าน้ำมันต้องไหลออกมาแน่นอน
พอเสียบทะลุไปทุกคนแรงดันจากอากาศนะทุกคนแรงโน้มถ่วงโลกกดเอฟเฟกต์ทุกคนมันจะย้อนแย้งแล้วทำให้น้ำไม่ไหล
ดีน่ะย้อนแย้งมากเลย
สามสองหนึ่งมีมึงกลัวทำไมมึงเชื่อใจกูเปล่า
เอ๊ะ
โอเคเชื่อเชื่อ
สามสองหนึ่งมา
เฮ้ยมันมันมัน smooth อย่างนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ ทุกคน
มันมันมัน
คุณถือว่าผมเป็นศาสตราจารย์ไหมฮะ
อาจารย์อาจารย์ครับพอจับมือ
โอ้ครับ
<laughs>
คลิปนี้ยังไงฮะทุกคนลูกโป่งแล้วก็ปากกาเอาปากกามาถูหัวถูหัวพูดดังไม่ได้ลูกตื่นแต่ว่าโอ้ทุกคนปากกาไม่ตกเพราะว่าสถิตไฟฟ้ามันสู้ทุกคนอ๋อคือถ้าออกจากลูกโป่งมันก็ตก
อะไร
มีคลิปใหม่
ทุกวัน
เอาไปไปมันเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตทุกคน
อีกแล้วเหรอ
เอาเอาเอาไปถูที่หัวใช่ไหมมันส่งพลังมาแล้วมันทำให้เราจับอย่างนี้
อ่ะฮะ
แล้วก็ปากกาอยู่นิ่ง
อืม
ทุกคนเราเอาลูกโป่งมาถูทุกคนขนลุกเลยทุกคนดูทุกคนขนลุกเลยทุกคนโอเคมาทุกคน ถ้าผมจับอย่างนี้ตกใช่ไหมแต่ถ้าผมตั้งบนลูกโป่งมันจะไม่ตกทุกคน ดินมาใกล้ๆดินมาใกล้ๆดิน เราทำอะไรผิดวะในวิดีโอมันเป็นแบบนี้อีกรอบทุกคนผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้สามสองหนึ่งมา
ฮ่า
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไอเด็ก
ไอ